ลุยครับลุย บอกใครว่าบอกตัวเองหรือบอกใคร มาแล้วมาแล้ว
Oh, oh my God.
โอ้พระเจ้า ช่วยโอ้ยหัวฉัน
My head.
เอ้ยมีคนทุบประตูว่ะเฮ้ย แต่ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ใส่หูฟังแล้วนะครับ สวัสดีข้าวเหนียวหมูปิ้งสวัสดีจ้า
Answer me that.
ตอบฉันมาสิ
Just answer me that!
แกตอบฉันมา
Your own family.
ครอบครัวของเธอเอง
Your own blood.
เลือด
What the hell were you thinking?
แกคิดว่าแกทำบ้าอะไรอยู่
What in the hell crossed your mind? The fuck is happening to you?
เกิด อะไรขึ้นกับเธอ ทำอะไรวะ
You've ruined our family.
แกทำร้าย ครอบครัวเรา
What am I gonna do now?
แล้วฉันจะทำยังไงดี
What am I gonna do
ฉันจะทำยังไงดี ตะโกนอยู่ตะโกนอยู่ไอ้คนข้างนอกขอบคุณสำหรับการกดไลค์ด้วยจ้า
now?
ยังอยู่ครับ โอเคค่ะ คุณตั้มกลัวผีไหมคะ ที่ใครกลัวผีไหมคะ ในในเพจนี้มีใครกลัวผีไหมคะ เราอยู่ในเกม MADiSON นะคะ อ่า เราเจอจดหมาย จดหมาย จากลูกพี่ลูกน้องของเธอโรมิโอ หกสองหก ถนนแมคคามอร์ น่าจะเป็นจดหมาย เนี่ย
I have to find the handle.
เราต้องหาอะไรมา มาทำเป็นที่จับนะคะ เนี่ยที่จับเพื่อที่จะเปิด เอ้ย ปิด หมุน เนี่ย อ๋อ หมุนทีวีได้ด้วยนะ หมุนทีวีนะ ติ้ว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 อ๋อ ใช้ ใช้ไฟ ใช้ไฟจากทีวีในการหาทางนะคะ สวัสดีคุณโบรนะคะ สวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในเกม MADiSON นะคะ เกมกล้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ กล้อง กล้องถ่ายผีเหรอ เออ ไม่มีอะไรอยู่ใต้นี้นะ นี่ไงที่จับ เราเจอที่จับแล้วนะคะ โอเค เราเจอที่จับแล้ว นี่ ใส่เข้าไป แล้วก็เปิด แต่ว่ารู้สึกว่าแบบของที่นี่มันเปิดยากได้ค้อนมา แล้วแต่ว่าเราต้องไปงัดประตูแน่ๆ หมุนหมุนหมุน เออเนี่ย แน่ๆเลย ผมไม่กลัวผีครับ เพราะผมเป็นสัปเหร่อ เอาดิ โอเค เราจะ เราจะออกจากตรงนี้กันนะครับ คิดว่าเราจะต้องหนี เนี่ยประตูมันเปิดโคตรยาก เปิดไงวะ อ๋อ หมุนซ้ายหรือเปล่า กล้องถ่ายอะไรนะ กล้องถ่ายตุ๊ด กล้องถ่ายอะไรดีนะ งัด งัด เออ งัดเอียนโอ้ยไม่
You are not my son!
แกไม่ใช่ลูกฉัน
You are not my son.
แก ไม่ใช่ลูกฉัน เออกูไม่เป็นลูกมึงก็ได้ค่ะ กูไปแล้ว
Come on.
นักบวช นักบวชพูดถูก
Maybe I can get out through Grandpa's house.
บางทีจะ ต้องหา ทางออกไปบ้านคุณปู่ให้ได้
I don't that one.
ฉันมันโง่
I...
โอ้ย ฉันจะต้องออกไปจากที่นี่
I gotta get out of here.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูมองไม่เห็นโอ้ยโอ้ยเอา เหี้ยทางถล่ม บรรยากาศนะคะทุกคนบรรยากาศมันมันมันชัดๆเหมือนอีเกมวิสาทเลยค่ะทุกคน เออกูว่านะ อ่ะไปไม่ได้มันถูกล็อกอยู่ หากุญแจค่ะ
I need to find a way out.
ฉันต้องหาทางออกจากที่นี่
Before Dad notices I'm...
ก่อนที่พ่อจะ โอเค ก่อนพ่อจะหากูเจอกูคงตาย ก่อน
Wasn't there a door here?
ที่นี่มันควรมีประตูอยู่ไม่ใช่เหรออ้าวประตูหายอ้าวแต่ว่านี่เป็นประตูทางออกประตูทางออกหาย แน่ๆเลย ตกใจหมดเลย <laughs> ทำใจนะคะระวังด้วยนะคะ เวลาวัดวัดตกใจเนี่ยเอาค้อนทุบไม่ได้เหรอเอาค้อนทุบที่ เราต้องหาอะไรเนี่ยมาเปิดแน่ๆเลยว่ะทุกคนเฮ้ยมันมีเคยมีรูปอยู่ต้องหารูปบัวแขวนแน่ๆเลย จากเซนที่ดิฉันพอมีบ้างนะคะเกมอะไรอะ Madison ค่ะพี่ปีโป้น่ากลัวมากจะบอกให้เอาล่ะทุกคนเกมนี้อาจจะเวียนหัวแล้วนะคะเพราะว่าเวลาเราเดินมันจะโยกเห็นไหม เปิดนะหนึ่ง สอง ซับ นาฬิกา มึงมายังไงวะเนี่ย แล้วมึงมาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะมีเทียน เราได้ยินเสียงอะไรแอดแอด ไม่ใช่อ๋อห้องนี้เปิดครับทุกคน ห้องนี้อยู่ๆมันเปิดเองปิดปิดได้ไหมปิดปิดกูเป็นคนเออปิดปิดปิดกู <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียวหลัง เฮ้ยเสียงเสียงมาเสียงมาเสียงมา เราหยิบได้เลยไหมอ่ะเราอย่าเพิ่งหยิบดีกว่า เราต้องสำรวจก่อน รูป
Grandpa was just like Dad.
โอ้ยนี่มาปู่ฉันนี่นา ใช่ไหมพูดเสียงเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร ยินดีต้อนรับสู่ MADiSON นะคะเกม MADiSON นะคะเป็นเกมกล้องถ่ายผีนะคะหรือเราจะต้องคุยกับผีผ่านกล้องกล้องสื่อวิญญาณอะไรเงี้ยเปล่าอีเสียงอะไรตั้งหนาเนี่ย เออกล้องสื่อวิญญาณอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะอ่ะมันมีรูป รูปคุณปู่หรือเปล่าเนี่ยที่จะมีกล้องนี่กล้องกล้อง คุณปู่ถือกล้องอยู่นะคะในรูปเนี้ย โอเคเราเอาเอาเอาไงเฮ้ยมีแมลงสาบ ลุงแมลงสาบ เฮ้ยมันคือห้องอะไรวะว่าห้องนี้แอบหลอนนะเปิดทีวีวะ คืออะไรวะ มันมีเสียงอะไรด้วยอะข้างหลังเราอะ แต่ว่ามันคือห้องอะไรวะเสียงอะไรวะก็แก๊กก็แก๊ก เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเอ้ยเหี้ย คุณปรูรอเรือชัดมากใช่คุณปรูระวังพระทำโทษอย่างหนัก ตระกูลเฮลในที่สุดก็ถูกประมูล ได้เงินมาเกือบสามล้านดอลลาร์ ในบรรดาทรัพย์สินทั้งหมดเป็นภาพวาด รวมทั้งเครื่องประดับทองแล้วก็เพชร ที่น่าสังเกตที่สุดก็คือกล้อง Instant ซึ่งในที่สุดก็พบเจ้าของคนใหม่ มันผ่านมาสิบปีแล้วสามสิบปีแล้ว แม้จะมีการประมูลทรัพย์สินของครอบครัวมากมาย ก่อนหน้านี้ไม่มีใครซื้อกล้องเลยสำหรับผู้ชมที่ไม่คุ้นเคยกับเรื่องราวแล้วก็ Madison เฮลฆ่าครอบครัวตัวเอง และระหว่างในระหว่างพิธีมนต์ดำ จากนั้นเธอก็ถูกยิงเข้าที่ท้องจนตาย โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จับเธอในการในการก่อการครั้งนี้ และตอนนี้สำหรับสภาพอากาศ อ้าว เข้าใจไหมอีแม่อีเหี้ยเสียงอะไรวะ ก็คือเราอยู่ในบ้านที่เกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้นเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะคะ ซึ่งจำชื่อไม่ได้ เราชื่ออะไรนะเนี่ยอาเบิร์ตแม็กเวลส์นี่จะเป็นชื่อปู่แน่เลยอะก็คือไอ Madison อะไรนะเออ เสียงอะไรวะ นั่นแหละมามันมันฆ่าคนทั้งครอบครัว ซึ่งอาจจะเป็นแม่เราเหรอ แม่เราชื่อ Madison แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีนี่หรือเปล่า อีเจนี่หรือเปล่า เราไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราต้องสืบว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่ากล้องของอีเจเนี่ย มันขายไม่ออก ทุกอย่างในบ้านถูกประมูลไปหมดแล้ว แล้วก็ถูกขายหมดแล้ว แต่มีกล้องอย่างเดียวที่ไม่มีใครซื้อ ไม่มีใครยอมเอาไป เออ
My my birthday present?
เฮ้ยนี่ มันของขวัญของฉันเหรอเนี่ย
How did it get here?
ว่ามันอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย อ่านี่ไง ของขวัญสิบหกปีของลูก้านะคะ เออ เราชื่อลูก้านี่เองนั่นแสดงว่าเราชื่อลูก้า แล้วเปิดยังไงอ่ะ กด E อ๋อนี่ไงกล้องนี่ไงกล้อง instant อะที่มันบอกว่าไม่มีคนซื้อไปอ่ะ แต่ว่ามากูได้เป็นของขวัญเนี่ยนะเนี่ยกล้องมันมีชื่อเราเขียนติดตัวแดเลยโอเค โอเค เราหยิบกล้องมาแล้ว เราคลิกขวาเหรอ คลิกคลิกอะไร คลิก คลิกซ้ายเพื่อถือ อ่า คลิกต่อคลิกค้างซ้ายเพื่อถือ แล้วก็ถ้ากดงี้ อุ้ย
What?
อะไรวะเขย่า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 ยาวยาวยาวเขย่ายาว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 ประตูเปิดเอง เอ้ยโยยโยยอุ้ยขนลุก กูขนลุก ขอดูหน่อย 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 ขอดูรูปหน่อย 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 ดูยังไงวะ กด E อ๋อไอ้เหี้ยเก้าอี้ เก้าอี้ลอยได้ เก้าอี้ลอยได้ กูถ่ายเก้าอี้ลอยได้ เปิดได้ไหมเนี่ยมันลอยกูถ่ายอีกนะ กูถ่ายอีกนะ มึงจะออกมาไหม เหมือนหนังไทยเลยประตูมันเปิดเอง ปิดก็ได้ปิดดีกว่า
Must be broken.
ดูเหมือนว่ามันจะพังนะ เออ กูว่ามันไอ้อีเบล ขอบคุณคุณปิติสำหรับการกดไลค์ด้วยนะคะ ไอ้เชี่ยแล้วไฟหายไปไหนวะ เมื่อกี้ไฟหรือถ่ายปุ๊บไฟแตกแล้วกลายเป็นที่ที่ผูกคอตายแทนเหรอ กูต้องถ่ายใช่ไหม ถ่ายไปแล้วเกิดอะไรขึ้นถ่ายไปแล้วเกิดอะไรขึ้นถ่ายไปแล้วเกิดอะไรขึ้นสวัสดีด้วยค่ะสวัสดีด้วยค่ะ หัวเราะหัวเราะ มีอะไรไหมอะ ไม่มี มึงกูต้องออกไปจริงๆหรอ มันมืดจังมันมืดเกินน่ะ อุ้ยมืดชิบหายอย่าเอาดีว้ายแม่มึงเสียงอะไรวะ กูต้องเออ มึงกูต้องใช้การถ่ายรูปนำทางเหรอเก็บไปก่อน โอ้โห แม่ ก็ไปจริงๆนะ ออกซ้ายซ้ายสว่างอยู่ซ้าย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  เหี้ยแล้วเหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ย ใครมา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  นาฬิกามา นาฬิกามา นาฬิกามาโอ้ยกูจิกตีนเสียงอะไรเหี้ยเสียงอะไรวะ เขย่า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 ก่อนเขย่า กูไม่ได้ถ่ายติดอะไรใช่ไหม โอเคกูไม่ได้ถ่ายติดอะไร ไอ้เหี้ยนาฬิกามาอีกแล้วโอ้ กูถ่ายกันดิกูถ่ายดิเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรไหมมีอะไรไหมไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังนาฬิกาปะวะ มีไหม ไม่มีนะไม่มีอะไรอยู่หลังนาฬิกานะ โอเคใจใจสู้นะคะทุกคนหนึ่งสองสามสี่ เออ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  มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน เออมึงออกมาเลยป่ะตัวตัวอะไรเวท อย่าเอ้ย ไม่มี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  โอ้ย จะปรากฏไลค์อะไร ผ้าผ้า ผ้าผ้าเอาผ้าผ้าโอ้ผ้าผ้าแค่ผ้าเท่านั้นแหละแค่ผ้ามันไม่มีอะไรหรอกนะ มือกูเย็นหมดแล้วล่ะตอนนี้ แค่ผ้าใช่ไหม มันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ยเดี๋ยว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  พี่มองไม่เห็นอ่ะพี่มองไม่เห็น พี่มองไม่เห็นพี่มองไม่เห็นเลยหนูมองไม่เห็นเลย เอ้ยไปเหี้ยไปได้ปะเนี่ย ประตูไงเอ้ยนี่ไงลิ้นชักเออลิ้นชักมีอะไรไหม เฮ้ยนี่ไงมีอะไรอยู่ในมีกุญแจ กุญแจรูปตากุญแจรูปตานะทุกอุ้ยอุ้ย เฮ้ยกุญแจรูปตาไปเปิดอะไรวะอันนี้ล็อก กุญแจรูปตาเอาไปเปิดอะไรวะอันนี้เปิดอะไรเนี่ย อันนี้เป็นรหัส โอ้ยคุณต้องหา puzzle รหัสด้วยนะทุกคนจำช่วยกันจำเลขด้วยนะเดี๋ยวถ้ามีเจอเลขอะ อันนี้ปะวะเนี่ย หนึ่งเก้าหกแปดปะวะลองใส่ดิ เมื่อกี้เราสำรวจหมดแล้วปะวะขอดูก่อนนะคือเกมนี้เราต้องสำรวจให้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 ดีอ่ะ ดิฉันว่าดิฉันน่ะดูหมดแล้วนะที่มันจะพอจะดูได้อ่ะ โอ้โหอ๋อนี่ไงเอารูปมาใส่เอารูปมา ใส่
I should find a nail or something to hang it with.
น่าจะหาตะปูหรืออะไรมาแขวนก่อน โอ้โห หาตะปูอีกกูต้องหาตะปูอีก ไอ้มันมาอีกแล้ว <gasps> อีนาฬิกามันมาอีกแล้ว เอาวะอ๋อทุกคน รอบนี้กูว่ามีอะไรแน่ๆเลยกูว่ามันไม่ให้กูเปิดเฉยๆหรอก หืม ให้ดูเลยอ๋อนี่ไงตะปูขอบคุณมากเลยคุณนาฬิกา ขอบคุณที่ว้า อะไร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 วะอะไรวะอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ อะไรวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาตะปูใส่ก่อน แตก เร็ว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  นี่ไง แขวนแล้วไงต่ออย่านะอย่านะ เอาแขวนแล้วไงต่อ คุณปู เฮ้ยต้องหายน้ำวะ เฮ้ยได้ไง กูว่าแล้ว ประตู โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยเอาไงดีว่าประตูนี่ประตูเนี้ยใช้ได้เปล่ากุญแจเนี้ย ใช้ได้ปะเฮ้ยใช้ได้ด้วยใช้ได้ด้วยกุญแจใช้ประตูนี้ โอ้ my gosh อ๋อเรามาไอห้องนี้นี่เอง
What the hell has Dad been doing here?
พ่อทำบ้าอะไรที่นี่มันเนี่ย เราบ่นเลยครับเปิดเห็นห้องนี้นี่พ่อกูต้องเป็นโรคจิตหรือเปล่า ว้ายตายแล้ว ไม่ได้ดูไม่ได้ กล่องไม้ขีดนะคะกล่องไม้ขีด อ๋อมีกุญแจอยู่ข้างในเขียนว่า J แล้วก็ตัวสี่เหลี่ยม อันนี้คือ
Dad said he was repairing Grandpa's house,
พ่อ บอกว่าเขากำลัง ซ่อม บ้านอยู่ นะ
but instead he's been investigating this woman?
แต่เขา กลับสืบสวนเรื่องผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ
What is going on?
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะ เออพ่อบอกซ่อมบ้านแต่พ่อดันหมดหมกมุ่นแต่เรื่องผู้หญิงที่เคยเป็นเจ้าของบ้านคนเก่าแน่ๆเลยอะ Madison เฮลอายุ สี่สิบสาม ปีฆาตกรต่อเนื่อง Madison เฮลถูกเจ้าหน้าที่รัสเซียยิงเสียชีวิตซึ่งเพิ่งให้การว่าพบศพเธอที่แยกชิ้นส่วนต่างๆออกจากภายในบ่อน้ำของเธอเอง Madison เจ็บปวดไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่เธอจะตายแม้ว่าเธอจะถูกยิงที่ห้องฆาตกรสามารถอยู่รอดได้ไม่กี่ชั่วโมงฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกจับและฆาตกรรมถึงสี่ศพอาจมีส่วนเกี่ยวข้องตำรวจพบชิ้นส่วนศพที่ถูกตัดถูกตัดขาด ในห้องใต้ดินของเธอ ซึ่งดูเกือบจะฉีกขาดออกจากออกจากกันเหรอ ตามที่อธิบายไว้เนี่ยมันมันแปลไม่ค่อยดีเกมเนี้ย โอเค เอาเป็นว่ามันพบศพและตำรวจเป็นข่าวแล้วกันนะ เจ้าหน้าที่รัสเซียให้การว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จบชีวิตของ Madison ให้การว่าก่อนตายฆาตกรต่อเนื่องร้องขอให้เอากล้อง instant ของเธอหญิงวัย สิบสาม ปีถูกสงสัยว่าได้ถ่ายภาพของเหยื่อของเธอหลังจากแยกชิ้นส่วนศพแล้ว เออแสดงว่ากล้องนี้มันต้องมีส่วนอะไรสักอย่างแน่ๆ เพิ่งฆ่าฆ่าสี่ศพไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เหมือนมันจะเปิดประตูสวรรค์นะเหมือนบูชายัญเพื่อเปิดประตูสวรรค์นะแน่ๆเลยอะจากที่อ่านอ่ะลองถ่ายกูได้หนึ่งเออได้ไงเป็นไงสั่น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 อีกแล้วสั่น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 อีกแล้ว มึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรปะวะ ไม่มีนะมันมันไม่มีอะไรใช่ไหมมัน แล้วทีเนี้ยเหมือนเราเราเป็นคนที่มาอยู่ใหม่เหรอวะหรืออะไร แล้วเราจะแล้วเราก็ได้มาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้อย่างไร แต่ว่ารู้ที่แน่ๆคือพ่อเราหมกมุ่นแล้วหนึ่งอ๋อนี่ไงกุญแจมาเปิดอันนี้นะคะทุกคนมีเทปด้วยนั่นไงวิสาชัดๆ กุญแจ หมุน เก็บ อ๋อนี่มันบันทึกของเราอะ
My notebook?
สมุดบันทึกของฉันเห รอ
So Dad's the one who took it away from me.
งั้นพ่อ ก็เป็นคนพรากมันไป จากฉันนั่นดิเนี่ย เออเก็บเก็บ
It's empty.
มันว่างเปล่าจัดเก็บ no no เราสามารถเก็บของมาได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเกมนี้กูต้องหันแบบอีเหี้ยเอ้ยอ่ะแล้วกูเอาโน้ตบุ๊กมาทำอย่างอะ เดี๋ยวนะ
I don't remember drawing any of these.
ฉัน จำไม่ได้ว่าฉันวาดอันนี้ไปตอนไหนเนี่ย
Am I
นี่แบบ
going insane?
กูบ้าไปแล้วเหรอ sister อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ขาของขาของน้องสาวแขนของแม่ แล้วก็หัวของพ่อ อยู่ในไหน เดี๋ยว รูป ถ่ายรูปไว้เหรอหรือว่าอ้าวกูสักงงละเด งงละเด อะไรกันเนี่ยเฮ้ยอยู่ๆเสียงเงียบทุกคน กูว่ามันไม่ไม่ดีแล้วอยู่ๆเสียงเพลงเงียบว่ะ อยู่เสียงเพลงมันเงียบแบบนี้มันไม่ดีนะ เฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างในไหมน่ะจดหมายเหรอไม่ใช่ ปิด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 เนี่ยเลื่อนเนี่ยเลื่อนสุดมือเนี่ยเวลาจะเปิดของแต่ละทีประตูประตูเนี่ยเฮ้ยนี่ไงมีของมีของทุกคน แล้วกูจะไปหารหัสจากไหนเนี่ย
Priest
นักบวชโทมัสเหรอ
Thomas?
ฉันหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์โปรดระวังตัวด้วยจำที่เราคุยกันได้ไหมฉันจะติดต่อกลับโดยเร็วที่สุดบาทหลวงโทมัสฉันรู้ว่าเทปมันเก่าแต่ฉันก็ยังต่อสู้กับคอมพิวเตอร์อยู่ดีอะไรต่อสู้กับคอมพิวเตอร์อะไร หมายถึงว่าอะไรต่อสู้กับคอมพิวเตอร์อะไร โอ้ยแล้วอ่านแล้วแล้วที่ฉันเป็นคนอ่านลายมือแบบลายเขียนเนี้ยไม่ค่อยออกด้วยนะประเด็นอะ เอาเป็นว่ามึงต่อสู้เพื่อที่จะเอาเทปนี้มาให้กูละกันเอาเป็นว่ารู้เรื่องนะคะ อ๋อแล้วเราต้องเอา โอ้ยใจกูจะวาย โอ้มาห้องเหมือนห้องครัวเลย ห้องครัวเหรอ
Grandpa's house.
บ้านของปู่เหรอ
I haven't been here since he died.
ฉันไม่ได้มาที่นี่ตั้งแต่ปู่เสียไปเลยเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะแจกลำโพงหรือหูฟังก่อนนะคะวันนี้ ใส่เทปลงไปเ
Fuck.
ฮ้ยเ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 ฮ้ย
The storm must have taken out the power.
เฮ้ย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 ทำไมมันแดงเฮ้ยเฮ้ย
I think Grandpa had a generator in the basement.
จะคิดว่า ปู่มีเครื่องปั่นไฟอยู่ในห้องใต้ดินนะ โอ้มาปั่นไฟอะไรตอนนี้ กูไม่อยากไปเลยอันนี้ห้องอะไร
Grandma and Grandpa's room.
ห้องห้องปู่กับย่าของฉันเอง นี่เหรอห้องใต้ดินอยู่นี่เหรอ มันมืดไปไหมมืดกว่าที่กูจะลงไปไหมลงนี้เอ้ยเหยียดแหมโอ้โห ห้องใต้ดินอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะนี่คือเครื่องปั่นไฟใช่ไหมคะ เอาแล้วมัน ช่วยกดไลค์กันทีเดียวได้ไหมฮะจะมากดกระปิกกระปอยกันแบบนี้ใจกูจะวาย อันนี้เราต้องมาเปิดไฟก่อนนะคะเปิดอ่ะเปิดเปิดไม่ได้ อ้าวทำไมเปิดไม่ได้วะ off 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 เฮ้ยไม่ใช่ตอนนี้กูต้องเดาเนี่ย off off แล้วก็ on เหรอ off หรือ on on off off on off off ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ off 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 on off off on off off ไม่ใช่ off off on off on off เออ เปิดเปิดไฟให้กูนี่
There is no need.
ไม่จำเป็นต้องตัดไฟอะไรออกตอนนี้แล้ว ไฟติดแล้วเว้ยไฟติดแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไฟติดแล้วเว้ย ไข่แม่งก็ช่างเอารูปพระแม่หามาวางตรงนี้วะ เราเดินช้าๆดีกว่านะคะเดินเร็วๆดีกว่าหรือเดินช้าๆดีวะ โอเคกูจะได้ฟังเทปอย่างสบายใจก่อนนะ เราฟังเทปด้วยกันนะคะดิฉันจะพยายามแปลให้มันรู้เรื่องนะเพราะว่าเราอ่านจากที่มันแปลมาเนี่ยมันไม่ค่อยรู้เรื่อง
From the moment of first contact,
แค่การสัมผัสแรกมันก็สายไปเสียแล้ว
it is already too late.
เมื่อปีศาจได้
When a demon
What?
นำตัวมันไปผูกมัดกับมนุษย์มันจะกลายไป
attaches itself to a human,
Demons?
เหมือนปรสิตทันที
it becomes a parasite of sorts. It feeds from the host until
มันจะ สูบวิญญาณจากเจ้า ของร่างจนกว่าจะขดู
it devours every last part of their soul.
วิญญาณจนไม่เหลือซาก
In most instances, the demon's
ส่วนมากแล้วปีศาจ ทำแบบนั้นเพื่อที่จะได้กลับมาในโลกของคนเป็นอีกครั้ง
relentless objective is to get back to the world of the living.
ถ้า อยากจะ
What is
If you want to
ทำลายการเชื่อม
this man talking
break that
โยง
about?
link,
ของทั้งสองโลก
well,
เกรงว่า มันจะไม่ใช่
I'm afraid it's no simple matter.
เรื่องง่ายนะสิ
I could speak at length about various rituals and procedures,
ถ้าจะให้ พูดเรื่องพิธีกรรมหรืออะไรทั้งวันก็ยังได้เลย แต่วิธีที่ดีที่สุดคือ
but by far the best way is to obey.
การเชื่อฟังและช่วยให้ปีศาจบรรลุในสิ่งที่มันต้องการ
Help the demon attain that which it seeks. Only then will the demon leave of its own accord.
มีแค่ ตอนนั้นที่ปีศาจจะออกไปเอง ปกติ แล้ว
Usually they enter the earthly plane through certain
พวกมันจะเข้าสู่พื้น โลกผ่านวัตถุบางอย่างซึ่งเป็นจุดเชื่อม โยงระหว่าง
objects that they use as conduits between worlds.
สองโลก ไม่ว่าจะ พยายาม ทำลายวัตถุนั้น
Even if you rid yourself of that object later,
ในตอนหลัง แ ต่ปีศาจก็คงทำมันสำเร็จไป
the demon has made the contact it needs
แล้วแหละ และมันก็คงเดินมาอยู่ท่ามกลางมนุษย์เป็นที่เรียบร้อย
and already walks among us. In the first stages of possession, the host human tends to withdraw from friends and family,
ระยะแรกของการ สิงสู่ มนุษย์ เจ้าของร่างมักจะตีตัวออก ห่างเพื่อนและครอบครัวกลายเป็นคนก้าวร้าว
becoming
และ
aggressive,
So Dad
รุนแรง
even violent.
thinks
This is the
สาเหตุเป็นเพราะ
that I'm possessed?
เจ้าของร่างนั้น
result of the spiritual battle between the host and the entity,
ต่อสู้กับปีศาจ ได้สิง สู่อยู่ภายในจิตวิญญาณทั้งสองแย่งและพยายามควบคุมร่างหลัก
both vying for control over the mortal body. The symptoms that indicate that the possession is progressing are dizziness,
อาการ ก็จะ มีเอ่อเมื่อถูกสิง ก็จะมีเวียนหัว อาเจียน และก็ปวดหัว
nausea, and headaches, the latter of which can be so intense
มันอาจจะ รุนแรงมากขึ้นทุกวันจนเจ้าของร่างสลบและหมดสติไปหลายวัน
as to render the host unconscious for days. The dark entity manipulates its host with
พลังงานชั่วร้ายพยายามควบคุมเจ้าของร่าง ด้วยภาพหลอนและเสียงในหัว
visual hallucinations and voices in the mind.
เป้าหมายคือทำลายสติของเจ้าของร่างเพื่อให้เชื่อฟังและ
Destroying the sanity of the host is for the purpose of making them
ควบคุมง่ายขึ้น
I can't believe Dad contacted this
malleable,
นี่
person.
compliant.
คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อปีศาจพยายามควบคุมจากข้างใน
This is how the demon fully exerts its insidious control. Oh,
โอ้ และ
and before I forget,
ก่อนจะลืม หลายคนโดนสิงสู่มักจะเห็น
several cases of possession saw
รูปแบบแปลกๆของแมลงที่อยู่ใกล้ๆ
strange behavioral patterns in nearby insects,
หมายถึงแมลงสาบ
cockroaches in particular. My advice,
ขอแนะนำว่าอยู่ให้ ห่างจากพวกแมลงสาบซะ
steer clear of the insects.
เอาแล้วแมลง สาบ
There's just no way I can't
มันไม่มี ทางที่ฉันจะเข้า จะถูกเข้าสิง
be possessed.
ไม่ได้นะฉันจะถูกเข้า สิงไม่ได้มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆรูป
There must be a mistake. Those pictures, that leg, that arm, I didn't do it.
พวกนั้น ขาพวกนั้นแขน พวกนั้นฉันไม่ได้ทำนะ
Dad thinks it was me, but I...
พ่อคิดว่าฉันฉันเป็นคนทำแต่ฉันไม่ฉันฉันไม่เออเอาเร็ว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 
I... <laughs> Oh, God.
พระเจ้า
My head.
โอ้ยหัวของฉันโอ้ยกูจะโดนสิง
A door.
ประตูประตูสี แดงประตูสีแดง
A red door.
ประตูสีแดงเหรอ
Uh,
กำลังจะดอ
what's happening to me?
เกิด อะไรขึ้นกับฉันวะ
Is this what that man was talking about?
นี่ คือสิ่งที่ชายคนนั้นพูด ถึงหรือเปล่านะ
It can't
นี่มันไม่ควรเกิด
be happening to me.
ขึ้นกับฉัน เสียงอะไรวะ <laughs> มาแนวสยองขวัญซะและใช่ค่ะคุณเกตเอาแล้วครับเสียงในเกมพี่อะเสียงเหมือนกัปตันไพรส์เออต้องพูดให้มันดูแบบโอ้ชอบบคอสอบรอเสียงใหญ่ๆอย่างเงี้ยสรุปเราจะโดนสิงนะครับตอนแรกแสดงว่าพ่อเราโดนสิงไปแล้วหรอแล้วมันก็เลยเป็นตาเราอย่างเงี้ยหรอคะทุกคนว่าการกระทำของพ่อเนี่ยมันดูเหมือนว่าพ่อน่าจะโดนสิงสุดท้ายแล้วเราก็มาโดนสิงประตูสีแดงมันอาจจะเป็น
Could it be the basement door?
ประตู ชั้นใต้ดินอะประตูชั้นใต้ดินเหรอ โอเค ประตูชั้นใต้ดินเหรอ โอ้ยเป็นเครียดวะ เราต้องลงชั้นใต้ดินจริงๆเหรอวะ โอ้ยกูไม่อยากลงเลยอะเราขอสำรวจก่อนได้ไหมอันนี้คืออะไร ในนี้ไม่มีอะไรเหรอใช่ไหมคะ มืดด้วยนะ เกมนี้ปรับความสว่างไม่ได้นะ บอกให้เลยทุกคน มันคนละเกมกันไหม เกมนี้จะไปทำเสียงลุงกำนันทำไม แต่สำรวจบ้านก่อนนะคะ อ๋อนี่ทะลุมาตรงพระแม่แน่เลยอะตรงเนี้ยทางเดินตรงเนี้ยมาทะลุมาตรงพระแม่แน่เลยค่ะทุกคน <gasps> แล้วบ้านเป็นเหี้ยอะไรโบโบไปหมด อ๋อมีเสียง เสียงนาฬิกา ในห้องนี้มีเสียงนาฬิกา มีนาฬิกาสองอันอะตอกแตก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 อยู่ในนั้นอะ ว้ายยี่แมว เฮ้ยมันก็เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแมวกวักแมวกวักทุกคนมีแมวกวักด้วยไม่มีอะไรเลย เฮ้ยอะไรอะ
Grandpa dedicated his whole life to clockmaking.
เหรียญ บอกว่าคุณปู่ฉันทุ่มทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อทำนาฬิกาอ๋อแสดงว่าปู่เราเป็นช่างนาฬิกา อ่าอย่างนี้นี่เองปู่เราเป็นช่างนาฬิกาถึงว่ามีนาฬิกาเต็มไปหมด และในนี้มีมีอะไรไหม นี่ไง อัลเบิร์ตแม็กซ์เวลแสดงว่าชื่อของปู่แล้วอัลเบิร์ตอัลเบิร์ต อัลเบิร์ตชอบกินอะไรคะอัลเบิร์ต เดี๋ยวนะอ่ากูรู้แล้วกูต้องถ่ายรูปตรงนี้ มีอะไรเกิดขึ้นไหม มีอะไรเกิดขึ้นไหม กดไลค์อย่ากดไลค์อย่ากดไลค์ไม่ทันแล้วกิวฉันอ่านแล้วอย่ามีทาง มันไม่ทำให้ทำให้ฉันตกใจได้เพราะฉันอ่านคอมเมนต์ <laughs> คุณก็ว่าคนไม่สำเร็จแล้วค่ะจะบอกให้เสียใจด้วยน้องกิวพี่อ่านคอมเมนต์พอดีน่ะ <laughs> เฮ้ยแม่งปิดส้วมไว้
Ugh, it smells awful.
โอ้ยกลิ่นแม่งโคตรเหม็นเลย
The pipes must be clogged.
ดูเหมือนว่าท่อมันจะตันนะ มันบอกว่าห้ามใช้ แต่ว่าคิดว่าน่าจะแงะได้อะเนี่ยเราแงะได้ไหมอะเอาค้อนแงะ ค้อนแงะไม่ได้แต่คิดว่าถ้าแงะไปในนี้จะต้องมีอะไรแน่เลยอะ What is this โอ้ยอ่าน ฮะ การผสมผสานขวาแปดซ้ายขวาแปดซ้ายคืออะไรขวาแปดซ้าย ขวาแปดซ้ายอะไรของมึงแล้วไปประตูนี้เปิดเนี่ย แล้วมาเปิดแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ยไหนดูสิกระจกเฮ้ยอะไรอะ
Blue
Blue Knees คืออะไรอะขา
knees?
กูต้องว้าย แม่งนาฬิกาดังเปิดได้ยังกูต้องลงห้องใต้ดินนะคะทุกคนดิฉันต้องทำใจลงห้องใต้ดินจริงๆเหรอ <gasps> สวัสดีคุณเฟรมด้วยค่ะคุณเฟรมได้เล่นต่อไหมนะหลังจากที่เล่นกับหนูเสร็จไปแล้วได้เล่นปะกด report มาเป็นเสียงไงพี่ไม่มีเสียง อยากรู้ไหมกด report เป็นเสียงไงก็เดี๋ยวพี่จะพี่จะส่งข้อความเสียงไปส่วนตัวเลยว่ากด report ครับของหน่อยเงี้ยเออเนี่ยเสียงเนี้ยถ้ากด report จะจะได้เสียงนี้ไป จับ อะไรวะเนี่ยเราต้องมุดไปเหรอวะ โอ้โหแล้วแม่งเกมเนี้ยทั้งแคบทั้งมืดคนที่กลัวเนี่ยดิฉันน่ะไม่ชอบที่แคบไม่ชอบที่มืดอ่ะ ก็จะไม่ค่อยชอบนะเกมแบบเนี้ยที่แคบที่มืดเนี่ย เสียงอะไรวะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไอเวนเอ้ย ถามจริงนี่บ้านจริงๆเหรอนี่เชฟโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยทำไมกล้องมันเป็นอย่างเงี้ยกล้องมันหันเองแบบ นี่ไงประตูสีแดงทุกคนเออแมลงสาบ อ้าวล็อกอ้าวไอ้ห่าล็อก ล็อกซะได้หรือต้องถ่ายวะอ๋อต้องถ่ายไหม โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง